สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้จะมารีวิวปัญหาของเจ้าตัว GPX Legend หนึ่งห้าศูนย์ Fi นะครับ ดูรอบๆตัว รถสวยนะครับ แต่ปัญหาเยอะมากเลย ตัวนี้เป็นหัวฉีดนะครับ หนึ่งห้าศูนย์ Fi ปัญหาที่เจอตอนนี้คือ สตาร์ทไม่ติด นะครับรถวิ่งไป หกพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด กิโล นี่ครับ ปัญหา เกิดจากอะไร อ่ะ ลองเบิ้ลดู เงียบกริบ แบตเตอรี่น่าจะปกตินะครับ เสียงอะไรดังอยู่ตรงนี้ ได้แต่เซ็ง